ครองใจลูกค้าจาก Insight ต้องไปเป็น culture ยังไงวะ อันหนึ่งที่พี่สนใจมากเลยนะ คือเอาง่ายๆว่าคุณจะสามารถเข้าไปอยู่ในใจของลูกค้าได้ Marketing หลายคนคงได้ยินคำว่า Insight เราต้องรู้จัก Insight ผู้บริโภค แล้วคุณก็จะสามารถครองใจเขาได้นั่นแหละ แต่ปัจจุบันครับ มันเริ่มมี Personal แต่ละคนในแง่ของสิ่งที่เสพ เริ่มมี culture เล็กๆเกิดขึ้นมากมาย เกิดเป็นกลุ่ม แต่นั่นเป็น Insight คุณจะต้องพัฒนาจาก Insight เนี่ยให้เกิด culture brand ให้ได้ ตัวอย่างอย่างพวก Harley กล้อง Leica พยายามจะสร้าง culture เฉพาะตัวให้กับสินค้าของเราผ่านผู้บริโภค แล้วพี่ก็คิดว่าเป็นไปได้เหมือนกันที่สินค้าตัวหนึ่งจะสามารถไปสร้างคล้ายๆหมู่บ้านต่างๆ ให้คนที่มี culture หลากหลายกันเนี่ยแต่ชอบในจุดเดียวกัน ถ้าเกิดว่าคุณขายครีมตัวหนึ่งแล้ว culture หนึ่งของครีมของคุณเป็นสำหรับ LGBT เลย ซึ่งใน LGBT ก็อาจจะเป็นแค่ผู้หญิงกับผู้หญิง ผู้ชายผู้ชาย คุณอาจจะออก Product หรือแพ็กเกจใหม่สำหรับคนพวกนี้เลย หรือเป็นผู้หญิงที่สวยด้วยชอบเล่นกีฬาด้วย สร้างวัฒนธรรม และถ้าเราทำได้เราจะเกิดเหมือนเผ่าครับ แต่ละเผ่าขึ้นมา แล้วแบรนด์ของคุณถ้ามีส่วนร่วมในเผ่าเผ่านั้นนะนี่แหละครับคือ loyalty และพี่คิดว่าในอนาคตมันจะชัดเจนมากกว่านี้อีกนะครับ เมื่อการสื่อสารเป็น 360 องศามากขึ้น มนุษย์จะสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น เขาจะเลือกสื่อสารเฉพาะกลุ่มหรือวัฒนธรรมที่เขา happy นั่นแหละครับเป็นจุดเกิดของ culture brand
สนใจความรู้ดีๆ หรือคอร์สเรียน ทักมาที่ inbox ได้เลยค่ะ